สวัสดีค่ะหนูพี่เอลินนะคะจะมากิน
กินอะไรคะ
อะโวคาโดลูกแสนอร่อยนะคะ มันจะเป็นลูกอย่างนี้ด้วยนะคะฟังเสียงค่ะ
อันนี้มันสุกแล้วกินได้
ถึงแล้ว
ปกติพี่เอลิชอบไหมคะ
ไม่ชอบเลยค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นยังไงลูก
อร่อยมากฟังเสียง
โอ้ลูกนี้สุกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะเรามาดูกันเลย
ว่าเนื้อจะเป็นยังไงนะคะ มันจะอร่อยแค่ไหน
โอเค
ไปเลยค่ะแม่อุ้ย
อุ้ย
นี่
เนื้อสวยมากเลยค่ะ
แม่สวยแม่สวยแม่เม็ดมันเหมือนเนี่ย
เม็ดมันเป็นยังไงคะ
เม็ดมันเหมือนโมจิเลย
อ๋อไหนมาดูสิ
นี่เหมือนโมจิโอ้ย
อ่ะพี่เอลิสชิมเลยค่ะ
ขอชิมก่อนคนแรกนะคะ อุ่น
อุ้ยเนื้อสวยมากเลย
พี่ลองชิมค่ะหนึ่งสองแม่ทำให้
หนึ่งสองสามรสชาติเป็นยังไงคะ
อร่อยแม่ลองชิมดูดิ
แม่ชิมดูเหรอ
หนึ่งน้ำให้หนึ่งสองสามมันไปแล้ว
อืมมันอร่อยมากงั้นเราสองคนแม่ลูก
ใช่
ขอตัวไปกินอะโวคาโดก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ